หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ เราจะมาทำอาหารนะคะ ปรับสมดุลนะคะ ตามหลักแพทย์วิถีธรรมดูนะคะ ซึ่ง ช่วงนี้ที่ภาคอีสานนะคะ ฝนตกทุกวันแล้วก็อากาศเย็นนะคะ เพราะนั้น การรับทานอาหารเราก็จะดูที่ภาวะแวดล้อมข้างนอกร่างกายเราด้วยนะคะ ถ้า ช่วงไหนที่อากาศร้อนนะคะ การ ทำอาหารเราก็จะใช้ พืชผักสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นเป็นหลัก แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่อากาศเย็น เราก็จะเติมพืชผักสมุนไพรฤทธิ์ร้อนลงไปบ้างนะคะ เพื่อปรับสมดุลนะคะ วันวันนี้เมนูแรกที่เราจะทำกันนะคะ ก็เป็น เมนูผัดดอกแค นะคะ นี่เป็นดอกแคนะคะที่หั่นหั่นแล้วนะคะ หั่นครึ่งนะคะเนาะดอกแค แล้วก็มีเห็ดนะคะ วันนี้มีเห็ดนางฟ้า แล้วก็ อันนี้เป็นผักไชยานะคะ ผักไชยา เรา ลอกเปลือกข้างนอกนะคะ ลอกเปลือกข้างนอกออกนะคะ เปลือกที่แข็งๆออกแล้วมีก้านข้างในนะคะ อันนี้ใช้แทนคะน้านะคะ ผัดรสชาติดีมากนะคะ มีความหวานกรอบ แล้วก็มีใบด้วย เราหั่นหั่นแล้วนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเหลืองซึ่งจะให้ความหวานนะคะ มี หอมหัวใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อให้ความหวานเช่นกัน เพราะเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีกระเทียมแล้วก็ขิงเล็กน้อยเพื่อปรับสมดุลอากาศเย็นนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เครื่องปรุงของเราก็คือเกลือนะคะ ค่ะ มีแค่นี้ค่ะ อาหาร วัตถุดิบในการทำเมนูนี้มีแค่นี้นะคะ ซึ่งผักดอกแคก็อยู่ข้างบ้าน ไชยาก็อยู่ข้างบ้านนะคะ เนาะเราหามาได้นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะไป ลงมือทำกันเลยนะคะตามมาเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมา ปรุงกันเลยนะคะเมนูผัดดอกแค ไชยาข้าวโพดแล้วก็เห็ดนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ สิ่งของใกล้ตัวหาได้ง่าย มีประโยชน์
ใช่ค่ะนะคะ เริ่มแรกเราเราไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะเราก็ใช้ ใช้น้ำผัดแทนน้ำมันนะคะ เนาะ
ใช้ไฟเป็นยังไงบ้าง
ใช้ไฟช่วงแรกที่น้ำยังไม่เดือดเราใช้ไฟแรงได้ค่ะ
ค่ะ
แต่พอ น้ำเดือดนะคะเราใช้ผักใช้อะไรลงไปเราก็ ใช้ไฟปานกลางได้นะคะ
ค่ะ
โอเคเราใส่กระเทียมลงไปนิดนึงใส่ลงกระเทียมลงไปก่อน
อืม ใส่พร้อมเลย
ถ้าอากาศร้อนๆเราไม่ใส่ก็ได้นะคะวันนี้อากาศเย็นเราก็เลยใส่กระเทียมนิดนึงนะคะ
ค่ะ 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 อืม สังเกตว่าเราใส่น้ำไม่เยอะนะคะใช้ใช้น้ำแทนน้ำมัน
ใส่ไม่เยอะนะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าเรามี ผักลวกนะคะ ผักลวกเราลวกผักก่อนก็ได้ค่ะแล้วเอาน้ำลวกผักนั่นแหละมาผัด
อ๋อก็ยิ่งดีใช่ไหมคะ
นะคะ มันใช่ค่ะมันจะได้ความหวานนะคะความหวานจาก
อืม
น้ำลวกผักนั่นแหละ
อืม
นะคะ
เพราะว่าเราบางคนก็มีไชยาอยู่แล้วเนาะ ลวกผักไชยาเสร็จก็เอามา
ใช่ใช่นะคะ
ทำเป็นแทนน้ำมันได้
เรา <coughs> น้ำเดือดสักนิดนึง
อันนี้ถ้าจะให้ดีเราเก็บผักมาอย่าให้มันนานใช่ไหมคะพี่ต๋อยอืม
ใช่ค่ะนะคะเราจะทำแล้วก็ไปเก็บค่ะเก็บแล้วก็มาล้างสดๆค่ะ
สดๆจากต้นเลย สดๆจากต้น วิตามินก็จะอยู่ครบ
ใช่
น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ
น้ำเริ่มเดือดเราใช้ใส่เห็ดลงไปก่อนเนาะ
อ๋ออันดับที่แรกก็คือใส่เห็ดของเราก่อน
อ่าใส่เห็ดก่อนนะคะ ให้เห็ด ท่านที่ไม่ชอบเห็ดก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่ใส่ก็ได้ใส่เห็ดจะเล็กน้อยหรือใส่เล็กน้อย
ถ้าเราใส่ใช้ถั่วแทนเห็ดนี่เราจะใส่ถั่วพร้อมตอนเห็ดเห็ดตอนนี้เลยใช่ไหมคะ ถ้าเรามีถั่วต้ม
เอ่อ ถ้าเรามีถั่วให้ให้ต้มก่อน
ค่ะ
ต้มหรืออ่าตำให้มันบุบๆสักหน่อยหนึ่งก่อนก็ได้นะคะให้แตกๆสักนิดหนึ่งหน่อยก็ได้แล้วก็แล้วก็มาผัด
อื ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ก้านไชยานะคะก้านไชยา
อ๋อ มันสุกยากเราเลยใส่ก่อนอืม
ก้านไชยาลงไปก่อนเพราะว่าสุกยากนะคะ ก้านไชยา
ช่วงที่เราใส่เห็ดก่อนนี่น้ำหวานจากเห็ดมันก็จะออกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีไอ หอมหัวใหญ่นิดนึงเนาะได้ความหวานจากหอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จริงๆแล้วพวกผักพวกนี้มันก็สุกต่างกันไม่ไม่นานไม่มากนะคะ
อืมค่ะ พอดีบางคน
ไชยานี้อิส ขิง ผัดปิดฝาไว้นิดนึงนะคะปิดฝาไว้
ค่ะ
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นพอคิดนึกอ่าคิดว่าผักควรจะน่าจะสุกแล้วนะคะแล้วก็เปิดฝาแล้วก็
ค่ะ
นะคะ โอเค
โอเคค่ะแล้วก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ค่ะตอนนี้เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว อนุมูลอิสระเราก็ หยดน้ำมันลงทีหลังแล้วก็คลุกคลุกคลุกนะคะเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้นะคะ
ค่ะ นี่คือใส่น้ำมันนิดนึง
เนี่ยค่ะใส่เล็กน้อยไม่ได้ใส่เยอะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้า
ตอนที่เราปิดไฟแล้ว
ทีหลังอย่างนี้ใช่ค่ะ จะปิดไฟแล้วก็ได้หรือว่ายังไม่ปิดกำลังจะหลังใส่เกลือไปแล้วอย่างนี้ค่ะก็ได้นะคะแล้วก็คลุกเคล้า
อืม
แค่นี้แหละค่ะ
บางคนก็ยังติดกลิ่นน้ำมันอยู่เวลาทานแล้วไม่มีกลิ่นน้ำมันก็เหมือนไม่ใช่ทานผัดแต่เวลามีกลิ่นน้ำมันโอ้ใจก็คึกคักนะคะเหมือนมีได้กินผัดจริง
อ่า เขาบอกว่าเอาถ้าถ้าไม่ใส่น้ำมันจะเรียกว่าผัดได้ยังไงนะคะบางท่าน
ๆยังติดในนั่นอยู่
โอเคเดี๋ยวตักใส่จานเลย
แล้วก็เสิร์ฟได้เลย
เสร็จแล้วนะคะเมนูผัดดอกแค แล้วก็ใส่ชายาใส่เห็ด นะคะ
โอเค
เป็นอาหารที่ เก็บมาจากผักข้างบ้านเราที่เราปลูกเองนะคะ เป็นอาหารที่ไร้สารพิษค่ะ
สีสันน่ากินเลยนะคะดูสิคะโอ้สวยเลย
เดี๋ยวน้องแมวค่อยชิมเนาะ
ค่ะ
เราทำอาหารกันเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็จะมาถึงการรับประทานอาหารกันนะคะ เชิญพี่น้องมาทานอาหารด้วยกันนะคะวันนี้ เรามีเมนูก็คือส้มตำนะคะส้มตำมะละกอนะคะ แล้วก็ผัด นะคะผัดดอกแค ไชยานะคะใส่ข้าวโพดหวานแล้วก็เห็ดนะคะ อันนี้ไม่ได้ทานคนเดียวนะคะทานสองสามคนนะคะสองสามคน นะคะ แล้วก็มีผลไม้ก็คือมะละกอนะคะ แล้วก็ผักข้างบ้าน
มะละกอสุก
นะคะผักข้างบ้านก็จะมีเนี่ยค่ะ ตูนหรือทูนนะคะซึ่งเป็นผักฤทธิ์เย็นนะคะ ปลูกไว้ข้างบ้านกินกับส้มตำหรือกินกับลาบก็ได้นะคะยอดมะยมค่ะพี่น้อง ต้นมะยมนี่ปลูกไว้หลายๆต้นก็ได้นะคะแต่ไม่ต้องให้เขาโตนะคะเราก็ตัดคอยตัดแล้วก็จะแตกยอดออกมาเรื่อยๆนะคะนะคะกินกับส้มตำกินกับลาบกินกับแจ่วได้หมดนะคะ อ่า
รสไม่ขมเลยนะคะ
อ่าไม่ขมค่ะมันจะออกมันๆเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะแล้วก็ผักบุ้งแดงนะคะผักบุ้งแดงหรือผักบุ้งนาเนี่ยค่ะเราหามาปลูกไว้ นะคะปลูกใส่ไอ กล่องโฟมเก่าก็ได้ค่ะกะละมังคู่ถังที่มันชำรุดแล้วนะคะ
อืม
ปลูกไว้เลยนะคะ เราเราจะได้เราไม่มีเวลาที่จะไปเก็บตามทุ่งนาแล้วก็แล้วก็ตามทุ่งนาบางทีก็มี สารเคมีปนเปื้อน อันนี้เราควบคุมได้นะคะ
ค่ะ
มาปลูกที่บ้านเรานะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีหล่ำเนาะนะคะ อีหล่ำนี้บางท่านบอกว่ากินสดๆได้ด้วยเหรอนะคะ เพราะส่วนใหญ่จะลวกก่อนนะคะ ปกติก็ลวกก่อนนะคะ แต่ว่าทานสดได้บ้างนิดหน่อย ถ้าทานเยอะมันอาจจะทำให้ เบื่อเมาได้นะคะ อันนี้เนาะอีหล่ำแล้วก็ชะพลูค่ะ ชะพลูเป็นผักฤทธิ์ร้อนนะคะ สำหรับในจานนี้จะมีผักฤทธิ์ร้อนชนิดเดียวก็คือชะพลู นอกนั้นจะเป็นฤทธิ์เย็นหมด
มีธาตุเหล็กบำรุงเลือดด้วยใช่ไหมคะชาพลู
ค่ะ แต่ว่า อีกส่วนหนึ่งการกินชะพลูให้ระวังนิดนึง ถ้ากินเยอะไปมันจะมีสารออกซาเลต สารออกซาเลตจะตกค้างอาจจะทำให้ก่อให้เกิดนิ่วได้นะคะแค่นี้เลยค่ะ
อืม อืมค่ะ
เราก็ไม่ได้ทานเยอะนะคะ เป็นผักฤทธิ์ร้อนเราทานในวันที่เราต้องการปรับสมดุลเติมร้อนเข้าไปแค่นั้นนะคะ
ค่ะ
โอเค
เหมาะสำหรับวันนี้อากาศเย็นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ วันนี้อากาศเย็นแล้วก็ต้มใบเตยนะคะ ต้มใบเตย ต้มใบเตยนี้ถ้าท่าน ไม่สะดวกที่จะต้ม ใช้เวลาท่านอาจจะล้างใบเตยนะคะ บุบบุบบุบใบเตยสักนิดนึงแล้วก็ใส่ไว้ในกระติกน้ำร้อน
อื
นะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กไว้
ม
แค่นั้นแหละค่ะ ก็เป็นน้ำสมุนไพร
ค่ะ
นะคะ จากฤทธิ์เย็นของเตยก็จะอุ่นขึ้นบ้างเล็กน้อยจากน้ำร้อนนะคะ
อืม
เราก็ดื่ม ทีนี้เรามาดูนะคะว่าลำดับการรับประทานอาหารตามหลักของแพทย์วิถีธรรม จะมีทั้งหมด หก ลำดับด้วยกันนะคะ ลำดับแรกก็คือการดื่มน้ำสมุนไพรปรับสมดุลก่อนอาหารนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ อันนี้ดื่มไปแล้วนะคะ ดื่มไปแล้วสาธิตให้ท่านฟังเฉยๆนะคะ ทีนี้ลำดับที่สองก็คือผลไม้นะคะ ซึ่งวันนี้ นำเสนอเป็นผลไม้ฤทธิ์ร้อนนิดหนึ่งนะคะ ก็คือมะละกอสุก เนื่องจากวันนี้อากาศเย็นนะคะ ทานมะละกอเป็นลำดับที่สอง เพราะอะไรจึงทานมะละกอ เอ่อเป็นลำดับที่สอง เพราะว่ามะละกอ เออเพราะว่าผลไม้ทุกชนิดมันจะย่อยง่ายกว่าผัก นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงรับประทานผลไม้ก่อนผักนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผักนะคะ ซึ่งผักนี้เราจะรับประทานกับอะไรนะคะ ส้มตำนะคะ ก็ถือว่าเป็นผัก ชนิดหนึ่งนะคะ อ่า มะละกอที่ยังสดยังยังไม่สุกนะคะ ก็ถือว่าเป็นผักนะคะ เราก็ทำส้มตำ เนาะ เราก็กินผักนี้กับส้มตำได้นะคะ อันนี้คือลำดับที่สามนะคะ หลังจากนั้นลำดับที่สี่ก็จะเป็น กินข้าวพร้อมกับนะคะ ซึ่งวันนี้กับเรามี ก็คือผักนะคะ ผัด ไชยาดอกแคใส่ข้าวโพดนะคะ ลำดับที่สี่ ส่วนลำดับที่ห้าก็จะเป็น โปรตีนนะคะ โปรตีน เนาะวันนี้ก็จะเป็นต้มถั่วซีกนะคะ ใส่เม็ดข้าวโพดนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เราอาศัยความหวานจากเม็ดข้าวโพดนั่นเองเนี่ยค่ะ นี่คือลำดับที่ห้านะคะ เป็นโปรตีน
น่ากินมากเลยนะคะบางคนจะคิดว่าเป็นของหวาน
นะคะ อ่า นะคะ ส่วนลำดับที่หกก็จะเป็น น้ำซุปน้ำแกงหลังทานอาหารนะคะ น้ำซุปน้ำแกงวันนี้อาหารเราไม่มีแกงแต่เรามีต้มถั่ว เพราะฉะนั้นเวลาเรากินต้มถั่วเสร็จแล้วนะคะ ถ้ามีน้ำเหลือเราก็ซดน้ำนะซดน้ำแกงน้ำ น้ำต้มถั่วนี่เพื่อล้างปากล้างคอลงไปนะคะ
อืม
แค่นั้นแหละค่ะ หลังจากนั้นก็อย่าเพิ่งดื่มน้ำตาม นะคะ เพราะว่าการดื่มน้ำตามหลังอาหารทันที มันจะทำให้กระเพาะต้องทำงานหนัก เพราะอะไร เพราะว่าขณะที่เราทานทุกอย่างที่ว่าไปแล้วเนี่ย กระเพาะก็เริ่มทำงานเริ่มหลั่งน้ำย่อยออกมาใช่ไหมคะ มันก็จะคลุกเคล้าพอดีกับอาหาร ถ้าเราดื่มน้ำตาม หลังอาหารทันทีปุ๊บประมาณครึ่งแก้วหรือหนึ่งแก้วมันจะทำให้กระเพาะ ต้องทำงานหนัก คือมันต้องหลั่งน้ำย่อยออกมาเพิ่มอีก เพื่อให้มันเหมาะสมในการที่จะย่อยอาหารที่เราทานเข้าไปนะคะ เนาะ เราจะดื่มน้ำตอนไหนก็ตอนที่ รู้สึกว่าคอแห้งหลังอาหารนะคะ คอแห้งกระหายน้ำ หรือไม่ก็ประมาณสัก ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ชั่วโมงขึ้นไปแล้วค่อยดื่มน้ำตามนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่คือลำดับ ในการรับทานอาหารนะคะ ทบทวนนะคะ ลำดับที่หนึ่ง ดื่มน้ำสมุนไพรปรับสมดุล ลำดับที่สอง นะคะ เป็นผลไม้นะคะ เกลือแร่วิตามิน ลำดับที่สาม ผักนะคะ เป็นผัก ถ้ามีผักสดกับผักลวก วันนี้ไม่มีผักลวกนะคะ ถ้ามีผักสดกับผักลวกก็ทานผักสดก่อนแล้วตามด้วยผักลวกนะคะ
ของสดก่อนของสุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าผักสดมีพลังชีวิตนะคะ <coughs> ลำดับที่สี่ก็เป็นข้าวกับกับนะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรต เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ ลำดับที่ห้าก็จะเป็นโปรตีนก็เป็นต้มถั่ว นะคะ ลำดับที่หกก็จะเป็นน้ำ น้ำแกง น้ำต้มถั่วเนี่ยค่ะ ก็ถ้าท่านใดที่อยากจะ ดูแลสุขภาพด้วยการรับประทานอาหารนะคะ ขอเชิญนะคะ เอาตามแพทย์วิถีธรรมลองไปปฏิบัติดูนะคะ หลายๆท่านทานแล้วก็บอกว่าน้ำตาลลง ความดันลดลง โรคกระเพาะ โรคกรดไหลย้อน หรือแม้แต่โรคหลายๆโรคนะคะ ลดลง เบาเนื้อเบาตัว เพราะว่า
อืม
เราทานอาหารให้เป็นยานะคะ หลักการแพทย์วิถีธรรมคือทานอาหารให้เป็นยา
อืม อืม
นะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ สองสาม
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการของเรานะคะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกๆท่านค่ะ
สาธุ
คราวโลกเลวร้ายทุกทน ชีวิต ผู้คนเดือดร้อน